สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาขอนำเสนอรถบรรทุก ฮีโน่เปอร์เฟียครับ 12 ล้อเป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ รหัสคัสซีเป็น FN2P นะครับ เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้านะครับ ภายในสวยๆ ครบๆนะครับ เป็นกระบะเหล็กนะครับดัมเกษตร สวยๆนะครับ สภาพพร้อมใช้ มีระบบลากพ่วงนะครับ ท่านสามารถจะซื้อแยกได้นะครับ ตัวเดียวก็ได้นะครับ แม่ลูกได้นะครับ เฟืองท้าย 2 ตอนนะครับ เป็นเฟืองท้ายเป็นเสื้อเพลาชุดช่วงล่างเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัวเดียวกับ ฮีโน่เมกา 320 นะครับสำหรับช่วงล่าง เสื้อเพลาเฟืองท้ายชุดช่วงล่างนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ โทร 0926670899 นะครับ ลูกค้าสนใจจะซื้อตัวเดียวก็ราคา 980,000 บาทนะครับ ถ้าจะซื้อตัวลูกไปด้วยก็ 520,000 บาทนะครับ เพราะตัวลูกเป็นตัวลูกต่อใหม่นะครับ ตัวลูกสวยๆเลยนะครับ หรือท่านจะซื้อแค่ตัวหัวอย่างเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแม่ลูกก็ลูกค้าลองรวมตัวเลขดูนะครับ ก็ตัวลูก 520,000 ตัวแม่ 980,000 นะครับ เครื่องยนต์ P11C นะครับ สวยๆ พร้อมใช้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอ สนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับ